สวัสดีครับ พบกับช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่านะครับผม วันนี้เปิดคลิปมาด้วยความดื้อของ น้องดอกเหมยนะครับ เมื่อกี้ งัดหลังคอก งัดไม้ไผ่หลังคอกครับ ออกไป กินไข่ในเล้าไก่ไข่ ก็ นี่ก็คือข้อเสียสำหรับ คอกที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็คือใช้ ไม้ใช้ วัสดุที่มีในบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ คอก ก็มีอายุ 1 ปีแล้วก็มีไม้ผุบ้างครับ มีเป็นไม้ผุแล้วก็ไม้หักไม้แตกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของวัสดุที่ไม่คงทนนะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่านะครับ ก็ ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องชากังลาวฟาร์มหมูป่า ทั้งในช่องทาง YouTube และช่องทาง เพจ Facebook นะครับผมชากังลาวฟาร์มหมูป่าครับ ตั้งอยู่ที่บ้านมอเจริญ ตำบลหินดาด อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็เมื่อสักพักครับ วันนี้วัน เช้าก็ไปทำงานปกติแล้วครับ ก็สายๆน้องชายโทรไปบอกว่าหมูออกจากคอก ก็เลย รีบกลับมาจากที่ทำงานครับ ก็กลัวเขาจะเตลิดออกไปไกล ก็กลับมาก็ ไปเจออยู่ในเล้าไก่ไข่ครับ ไปกินไข่ ในเล้าไก่ไข่หมดเลย 10 กว่าฟองเมื่อเช้าไม่ได้เก็บไข่ ก็ ถือว่าเป็นการบำรุง <laughs> ถือว่าเป็นการบำรุงแล้วกันครับ ก็ ไข่ก็มีโปรตีนครับ มี ประโยชน์ ก็ถือว่าเป็นการบำรุง เขาไปในตัวครับ เพราะ นี่ก็ผสมแล้วนะครับ ใช้เจ้าทองครับ ป่าเลือดผสม เป็นพ่อพันธุ์ในการผสมพันธุ์ ผสมเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาครับ ปลายเดือนกุมภา ช่วงประมาณวันที่ 28 29 กุมภาครับ ประมาณนี้ ก็ น้องดอกเหมยนี่ก็อายุ 10 เดือนแล้วครับ 10 เดือน 10 11 เดือนนี้ละ 10 เดือน 11 เดือนแล้วครับ ก็ ถือว่าสมบูรณ์พอที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็ น้ำหนักก็ประมาณ 30 กว่าโล 40 โลประมาณนี้ครับ ประมาณเอานะครับผมก็ยังไม่เคยได้อุ้มไม่เคยได้จับเขาสักที ไม่เคยได้อุ้มแบบจริงจังชั่งน้ำหนักแบบจริงจังก็ประมาณ 40 โลครับประมาณนี้ ก็ เปิดหัวด้วยความดื้อของ น้องดอกเหมยครับ นี่ก็เป็น แม่พันธุ์นะครับ คือนำเข้ามาตั้งแต่ น้องอายุ1เดือน ก็ซื้อมาจาก พี่ๆที่เขา จำหน่ายหมูดำครับ ก็อยากได้มาเก็บไว้ในคอกครับ ก็เป็นสายพันธุ์ลูกดก อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมเหมยซานผสมดูร็อค ก็ ถือว่าสวยนะครับ ยาว แล้วก็นม15เต้า ก็ ถ้าได้ลูกสัก10กว่าตัวก็น่าจะ คุ้มค่ากับสายพันธุ์ แล้วก็คุ้มค่ากับเวลาที่เราดูแลนะครับ ก็ซื้อน้องเข้ามาตั้งแต่อายุ1เดือนครับผม ก็ช่วงนั้นก็หมูราคาตัวละ 800-900 ครับประมาณนี้ ช่วงอายุ1เดือน หมูราคาก็ 800-900 ก็เลย อยากได้พอดีก็เลย ให้เจ้าของเขามาส่งครับผม ก็ กินอิ่มแล้วก็นอนครับเลี้ยงง่ายครับ แต่ก็ดื้อ ครับ เพราะหลุดหลายรอบแล้ว ก็สำหรับ คอกนะครับคอกมันก็ไม่ใช่เป็นคอก ที่กั้นด้วยเหล็กหรือว่าไม้ที่คงทนถาวรครับ มันก็จะมีบ้างที่จะมีการชำรุด แล้วก็ มีการผุพังไปตามกาลเวลานะครับ คอกนี้ก็ทำได้เป็นเวลา1ปีแล้วนะครับผม ระยะเวลา1ปีแล้ว1ปีเต็มๆเลยครับ เพราะผมเลี้ยงหมูเริ่มเลี้ยงหมูและเริ่มทำคอกช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์ 2566 นี่ก็เลย เดือนกุมภาพันธ์ 2567 มาแล้วก็ครบ1ปีแล้วนะครับ สำหรับหมูในคอกเราก็มี พ่อพันธุ์เป็น หมูป่าเลือดผสมนะครับผม อายุ2ปี นั่นก็เลี้ยงมาตั้งแต่ เขา อายุ 6-7 เดือนนะครับนำเข้ามา เป็นหมูตัวแรกๆในคอกนะครับ ที่เรานำเข้ามา เอามาเป็นพ่อพันธุ์นะครับสำหรับ เจ้าทอง พ่อพันธุ์หมูป่าอายุ2ปี คร่าวๆนะครับผมก็ ไม่ได้จำเดือนไม่ได้จำ วันที่มันชัดเจนคร่าวๆก็มา2ปีครับเพราะมาอยู่กับผมก็ ครบ1ปีไปแล้วช่วงนั้นก็เอามาตอนที่เขา 6-7 เดือนก็เดือนกว่าๆปีกว่าๆครับ ปี7เดือนปี8เดือนหรืออาจจะ2ปีก็ประมาณนี้ครับผม นี่ก็ดำภูพานนะครับ ผสม เมื่อ ช่วงวันที่ 3 ที่ 4 มีนา 2567 ครับผมก็ ใช้เจ้าทองเหมือนกันครับ ใช้พ่อป่าเลือดผสมเหมือนกันในการผสมพันธุ์ ก็จะลองดูครับว่า มันจะสวยงาม ขนาดไหน นี่ก็แม่พันธุ์อายุ 8-9 เดือนเหมือนกันนะครับผม <coughs> 8-9 เดือน 10 เดือนประมาณนี้ครับ ก็ได้มาพร้อมน้องดอกเหมย 10 เดือน 11 เดือนครับผมก็ประมาณนี้จำ อาจจะคาดเคลื่อนนะครับ เดือน เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ ก็เป็น หมูที่ เลี้ยงง่ายกินง่าย และอีกอย่างหนึ่งผมเลี้ยงเป็น แม่พันธุ์นะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เขาอ้วนหรือว่าให้เขาตัวใหญ่ เร็ว มันอาจจะเปลือง ต้นทุนเปลืองปริมาณ อาหารของเรา เพราะผมเลี้ยงเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับผม เป็นอาหารลดต้นทุน อาหารต้นทุนต่ำ เป็นหยวกกล้วย เศษอาหาร บอนต้ม แล้วก็ ลำครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ก็ส่วนมากก็เป็นเศษอาหาร บอนต้ม แล้วก็ต้นกล้วยสับประมาณนี้ครับ ที่คอกเราก็เลี้ยงแบบ ลดต้นทุนครับ หมูโตนะครับผม แต่ก็อาจจะโตช้า เพราะมันไม่ได้ มีอาหารเสริม เช่นอาหารสำเร็จรูปอะไรก็เราไม่ได้เลี้ยง เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ ในคอกเราก็มีหมูป่าเลือดผสมอยู่ 3 ตัวนะครับผม เป็นพ่อ พันธุ์ 1 ตัว เป็นแม่พันธุ์ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ ดำภูพาน 2 ตัว เหมยซานผสมดูร็อคที่เห็นช่วงต้นคลิปอีก 1 ตัว ทางคอกเราก็มีแม่พันธุ์อยู่ 5 ตัวนะครับ พ่อพันธุ์ 1 ตัว แล้วก็มีหมูทั้งหมด 6 ตัวครับผม ก็ จำหน่ายลูกไปแล้ว ตั้งแต่เลี้ยงมา 1 ปีที่ผ่านมาเราจำหน่ายลูกหมูไปแล้ว 5 คอกนะครับผม 5 คอกก็เป็น หมูป่าเลือดผสมทั้ง 5 คอกเลย ก็ถือว่ายังขายได้เรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับการ จำหน่ายลูกหมูก็ยังจำหน่ายได้เรื่อยๆแล้วก็ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจสำหรับ คนซื้อและคนขายนะครับผมราคาที่คอกผมก็อาจจะสูงกว่าราคาของพ่อค้าคนกลางที่เขามารับนิดหน่อยนะครับ ก็ เราขายเองนะครับเราก็ไม่ได้ผ่านคนกลางเราก็ ราคาก็เลยอาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อยแล้วกัน นี่ก็ หมูป่าเลือดผสมครับที่เป็นแม่พันธุ์1ตัวก็ น่าจะตั้งท้องแล้วนะครับน่าจะท้องละ ถ้าท้องนี้ก็เป็นท้องที่3นะครับเพราะ น่าจะท้องเป็นที่แน่นอนเพราะ ไม่เป็นสัตว์มา1เดือนแล้วนะครับหลังจากการผสมพันธุ์ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการ ผสมพันธุ์นะครับ ที่คอกเราไม่ได้ผสมเทียมเลยนะครับผมเพราะเรามีพ่อพันธุ์ของเราอยู่แล้วนี่ก็คือข้อดีนะครับของการที่มีพ่อพันธุ์ในคอกนะครับผมก็คือ ถ้าหมูเราเป็นสัตว์แล้วเราก็ สามารถผสมได้เลยนะครับ ถ้าหมูตัวเมียเราเป็นสัตว์เราก็สามารถเอาตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์ในคอกเราก็ผสมได้เลย ก็ ไม่ต้องไปเสียค่าน้ำเชื้อครับไม่ต้องไปเสียค่าน้ำเชื้อที่เราต้องผสมเทียม นั่นก็ ถ้าเราอยากได้สายพันธุ์ดีๆอาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่พ่อพันธุ์ในคอกเราก็สามารถไปหา ผสมเทียมครับก็ หลักร้อยมั้งครับ500 600ประมาณเนี้ย สำหรับ1หลอด ของน้ำเชื้อนะครับ ตอนนี้จะไม่เห็นลูกหมูในคอกเลยนะครับผมเพราะเราจำหน่ายออกไป ให้สำหรับผู้ที่สั่งจองออกไปแล้วก็ จะเหลือแค่2ตัวครับที่เป็นหมูเล็กมันเป็นตัวผู้ครับผมก็ ถ้าไม่มีใคร สนใจเราก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ในรุ่นต่อไป แต่ถ้าใครสนใจอยากได้พ่อพันธุ์หมูป่าเลือดผสม อนาคตพ่อพันธุ์ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับผมชากังลาวฟาร์มหมูป่าของเรา ก็ ขายในราคาหลักร้อยครับ หลักร้อยหลักพัน เราก็ไม่ได้ ขายในราคาที่แพงมาก จับต้องได้ครับผม แบ่งขายสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ ที่เห็นอยู่นี่คือน้องหมูแดงนะครับผมก็เพิ่ง หย่านมลูกแล้วก็จำหน่ายลูกออกไปได้ ชุดหนึ่งแล้ว นี่คือท้องที่2นะครับ ที่เราจำหน่ายลูกของน้องหมูแดงไป ก็ถือว่า ให้ลูกสวยนะครับผมเป็นหมูป่าที่ให้ลูกสวย ให้ลูกตัวยาวใหญ่โตไวแข็งแรงนะครับ น้องหมูแดง ก็อายุปีกว่าๆแล้วครับผม สวดทรงก็สวยครับเพราะ น่าจะติดเลือดสูง ติดหมูป่าแท้มาเยอะครับเพราะช่วง ที่แบ่งเข้ามานี่ผมแบ่งจากพี่ที่ เลี้ยงหมูป่าแท้กับหมูป่าเลือดสูงนะครับ เห็นเขาสวยดีครับเห็นเขาดูทรงที่เป็น เลือดได้เลือดสูงมาเยอะก็เลยขอแบ่งพี่เข้ามา ในกำแพงเพชรเราก็มีหมูป่า มีคนเลี้ยงหมูป่าก็เยอะนะครับผม แต่ไม่ค่อย เราไม่ค่อยเห็นในช่องทางออนไลน์เพราะ บางคนเขาก็ไม่ได้ จำหน่ายในช่องทางออนไลน์ครับบางทีบางคนเขาก็จำหน่าย สำหรับพ่อค้าคนกลางที่รู้จักกันหรือว่าจำหน่ายให้ชาวบ้าน ผู้ที่อยากได้ไปแบ่งกันเลี้ยง ส่วนมากช่องทางการจำหน่ายหมูป่าของผมก็ประมาณนี้แหละครับก็คือ แบ่งให้สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงแล้วก็ ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่สำหรับท่านที่สนใจนะครับผม กลับมาดู ตัวดื้อของวัน กินไข่10 กว่าฟองก็คงจะอิ่มนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการบำรุงเข้าไปในตัวแล้วกันครับเพราะ เราก็ไม่ได้ให้อาหารสำเร็จรูปในการเลี้ยงเขาเลย ผมให้อาหารลดต้นทุนตั้งแต่ได้เข้ามาเลยนะครับผมก็ตั้งแต่1 เดือนเราก็ให้อาหารต้นทุนต่ำอาหารลดต้นทุนอย่างเดียวเลยต้นกล้วยสับลำเศษอาหารอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์ครับไม่เป็นโรคเลยนะครับไม่มีโรคเลยนะครับผม แล้วหมูที่คอกก็ไม่เคยใช้ยาปฏิชีวนะหรือว่า ยาในการ วัคซีนในการ ป้องกันเลยนะครับเพราะ เหมือนว่าเขาไม่ป่วยเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ฉีดยาอะไรให้เขา ก็ตั้งแต่หมูคลอดหมูแรกคลอดหมูแรกเกิดเราก็ไม่ได้ฉีดยาธาตุเหล็กหรือว่าวัคซีนป้องกันนะครับ เราก็เลี้ยงธรรมชาติแล้วก็ ไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ป้องกันนะเราเห็นเขาแข็งแรงดีเราก็ไม่ต้องไป ยุ่งอะไรกับเขามากครับผม เลี้ยงเขาตาม ธรรมชาติจริงๆอาหารก็ธรรมชาติจริงๆครับผมไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างสารเร่งเนื้อแดงไม่มีเลยครับเรานี่ ธรรมชาติจริงๆเพราะอาหารเราก็เป็นอาหารลดต้นทุนอาหารต้นทุนต่ำ อาหารสำเร็จรูปก็จะเลี้ยงแค่เฉพาะ หมูรุ่นหย่านมนะครับผม หมูรุ่นหย่านมแล้วก็จะให้กินอาหาร สำเร็จรูปเพื่อบำรุงเขานิดหน่อย แต่ก็ช่วงประมาณ2เดือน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 3เดือนอะไรประมาณนี้ก็คงจะหยุดแล้วครับหยุดให้กินแล้วก็ให้มากินเป็นอาหารต้นทุนต่ำอาหารสำเร็จรูปอย่างเดียว แต่ส่วนมากในคอกก็ไม่ค่อยจะเหลือลูกหมูให้เลี้ยงถึงรุ่น 2-3 เดือนหรอกครับ ส่วนมากก็จะขายหมดก่อน ก็ถือว่ายังขายง่ายนะครับผมในช่วงนี้แล้วก็ราคาก็ สูงขึ้นมาหน่อยนึง สำหรับราคาที่ ถูกตั้งแต่ช่วงปี66นะครับหมูราคาถูกลงแล้วก็ เพิ่งขยับครับเพิ่งราคาหมูส่วนใหญ่เพิ่งขยับขึ้น แต่สำหรับคอกผมก็ จำหน่ายลูกหมูก็จำหน่ายลูกหมูในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับผมก็ มันขึ้นอยู่กับคนที่ ซื้อครับ คนที่ซื้อไปเขายอมรับราคาที่ผมตั้งได้เขาก็มาติดต่อซื้อขอแบ่งเอาไปเลี้ยง ผมก็ไม่ได้ ตั้งราคาที่มันสูงเวอร์จนเกินไปนะครับผมก็อาจจะสูงกว่าพ่อค้าคนกลางนิดหน่อย แต่รับประกันว่าหมูของผมนี่ ถ้าไม่แข็งแรงจริง ๆ หรือว่า กินอาหารไม่เก่งจริง ๆ ผมก็ไม่ยอมปล่อยออกจากคอกนะครับผมเราก็รับประกันในเรื่องนี้ หรือว่าซื้อไปแล้วแล้วหมูรู้สึกว่าไม่แข็งแรงหรือว่า หมูป่วยก็ เราก็จะไปดูแลให้หรือว่าเราก็อาจจะเอาหมู ตัวอื่นไปเปลี่ยนให้ครับผมถ้าซื้อจากคอก ช้างลาฟาร์มหมูป่าออกไปนะครับ เราก็รับประกันให้ครับรับประกันหลังการขายด้วยครับผม แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเราก็ส่งให้ฟรีนะครับผมในพื้นที่ใกล้เคียง ก็ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมถ้าไม่ไกลจนเกินไปก็ผมก็ส่งให้ฟรีได้นะครับผมส่งให้ฟรีได้แต่ถ้าไกลก็ถ้าอยากให้ส่งให้ก็ต้องขอเก็บเป็นค่าน้ำมันสักหน่อยนึงครับผมก็ จะไม่เก็บเยอะนะครับผมก็ อาจจะตกลงกัน ถ้าไกลเกินกว่าที่ผมตั้งไว้ก็อาจจะต้องขอเก็บค่าบริการส่ง นิดหน่อยครับผมนิดหน่อย สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ